โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันกะโอ้ย บ้านน้องโบพ่อแม่พี่น้องเนาะมากะ ฝนตกห้ำฝนตกลัดทางสัวมาฮอดเนาะ ป้าตอนนี้กับเมื่อวานนี้ทางสาวมุกดากับบ่ได้มาเนาะเมื่อวานนี้ ก็คือทางเฮือนนั่นน้องโบนี่ก็โบกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกับหัวโบกไปฮอดพาได้เดี๋ยวทางสามมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกจังน้อยนึง นี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ หูเพิ่งจะถอดเสื้อเกาะวันที่นี่เนาะ เพราะว่าทรายกะ รุ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทรายเบิดมื้อนี้กะทางสามมุกดาสั่งทรายมาแล้วแต่บ่ฮู้ว่ารถมันสีขาวได้อยู่บ่เนาะบ่แน่เบิ่งจากสภาพเส้นทางพ่อแม่พี่น้อง โธ่ โอ้สบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสบายด
จังได๋เจ้าว่าฝนตกหำ
ี โอ้ยบ่อยากเว้าสมุกเลย
<laughs>
ช่วงเสื้อขี้ตมเต็มเบิด
มีตกเต็มเบิดบ่
แม่นช่วงนี้ก็
โอ้
ไปมาใส่ก็อยากลำบากแน่เนาะเพราะว่ามัน
โดย ฝนตก
ช่วงนี้ยามฝนตกเลยเพราะว่า
ค่อยน่ะรุ่นอยู่บ่ทางมื้อนี้ทรายสิมาส่งเฮาได้บ่เบิ่งจากสภาพเส้นทางนี่นะ
แม่น ทรายก็ยังเหลือตัวนี้ได้สมุก
โดย
ไม่สร้างแล้วว่ะ
โดย
แต่ว่าทรายนี่เพิ่นสิมาส่งบ่เนาะเพราะว่าฝนตก
โดย ฝนตกเนาะ
ทรายผัดเบิดบัดนี้
มื้อนี้ก็เพิ่นเฮ็ดก็อยากเบิดแล้ว
แม่นแม่นเดี๋ยวว่าโอ้ยผม
โดย
หรือว่ายากอยู่
ยากยาก
ทางให้สร้างเพิ่นก็ ยามเพิ่นบ่มาส่งยังสร้าง คนส่งทรายน่ะเขาเจ้าว่าทางมันก็อยากยาก
โดย โดย
บัดนี้แถมยังฝนตกลาดทางมื้อนี้
<laughs>
ยังเข้าท่าเพิ่นบัดนี้
โดย
ข่อยว่าย้านเพิ่น
กะ
บ่มาได้สามมุกเลย
รุ่นๆเนาะ
เอารุ่นต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิมาบ่
เดี๋ยวทาง ข่อยก็ขออนุญาตเข้าไปข้างในก็ได้ว่าทาเด้อโดย
โดยสบายด
เอาแนี่ป้า โตน้องโบมาแต่เช้าแท้วันนี้อ้าวสบายดีเด้อทั้งไอ้ซางทั้งน้องโบเนาะ ทางนั้นก็เกียมถุงมือแหละ ป้ามีหยังอะดิ อ้าวไวแท้นี่ มืดตึ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วว่าเราได้ในทางในก็แล้วแล้ว
ของน้องโบก็แล้วแล้วบ่
แล้ว
ป้า
โอ้ยัง ข้างยังสองข้างสามข้าง แล้วไปสองด้าน
ป้าเรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทึบเลย บ่เห็นหยังเลย <laughs> โต ได้สองผาแม่นบ่ ละเอียดกิ๊บ นี่อิหยังซะนี่
เป็นบ้านเรือนลายให้
ปลาลวดลายไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
ใกล้เคียง
มืดตึ๊บเลยเนาะนี่เนาะ
ใกล้ดูเนาะ
<laughs> ไอ้สร้างเขาก็แข่งฝนเฮ็ดเวียกเลยบ่น่ะ
คาเล่นคาเลย
<laughs> จนเปียกหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คาเบียคางานทางบ้านของคนกาเป็นได้ตั้งว่า เป็นยังไงตั้งบ้าน
โอ้โห มีเรียกหลายทางเที่ยวมาเนาะ
จะเป็น
โดย บุญมันตั้งไว้แล้ว
แห้งเราสองเขา
โดย
ตามที่เป็นประเพณีเรา
แม่
ป้าทรายนี่สิมาทันอยู่บ่น้องโบ
ยังไงดิ
<laughs> อิหยังนี่ฮะ
นั่นคือเขา
สัญญาณ
<laughs>
อ๋อบุญภาษามีบ่อยจ้ะบ่เห็นบ่
ภาษาทหาร
บ่ได้เห็นหน้าน้องโบ
ภาษา
บุญกลางพรรษา
ผมเป็นนอกเลย เข้าผมเลย
เดี๋ยวให้น้องโบมายืนอยู่จังพี่นะมันอยากทึบๆแสงๆ เอาแล้วว่าถ้าอาจารย์สิปะทะบ่นะ สบายดีเด้อไอ้สร้างเฮาทางนั้นเนาะ ป้าไอ้พูดเจ้าคือเฮ็ดไว้แท้
คือทางไอ้แก้ว
<laughs> ตัวได้จักผาแล้วนี่เบิ่ง1 2 3 4 4ผาเลยป้าทางในอีก2เป็น6บ่ได้มามื้อเดียวนึงจวดจ้าดอีหลีป้าโต
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยคนตกเนาะ คือไอ้แก้วมันจะรีบน้อยแก้วเนาะ หรือว่าไล่จักขาแล้วไอ้แก้วมันสัก
เรื่องสามวันนี่
แล้วมันจะปักไว้
เรื่องโอกาส เราจะได้ข้างใน
บ่เห็นหน้าน้องโบจักมือก็อันนี้มาให้เอื้อนี้ล่ะ
ที่เบิดแต่ทายกัน
วัดเป็นไข้
ว่าอยู่คือเสียงแปลกๆว่า <laughs> ไปตากฝนแข่งฝนมาบ่นี่น่ะ
ลมสองมือเมื่อกี้นี่นะ
อืม
รถเป็นวัดบาทนี่
เป็นหวัด
ลุก
โต
หากระปากได้ มาวันนี้ยังจะอยู่เสียงซื่นในเจ๊ก
บ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้กับบรรยากาศเปลี่ยน
บัวเศร้าอย่างเงี้ย
ฮึบฮึบ
มวยมื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วไปจักอันนี้ เนาะ
โดย
สวดชาติแล้ว
ตรวจแหง รู้สึกว่าสร้างเห็นงานไวอย่าง
ไวไวแฮงเนาะ ไวอีหลี
โดย
ได้ได้
ใส่ญี่ปุ่น สี่ก็รอบหนาวเลย
อยากทึบๆนะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศข้างนอกกับฝนตก
ทึบคักในบ่ มืดพูดนะ
บ้านน้องโบฝนตกในเอ้ยเขามาทางพุ่นน่ะบ่ได้ตก
อ๋อ
มาตกอยู่ในบ้านตูนี่
ตกอยู่ได้ยากจากเทื่อแล้วปรากฏการณ์ว่าในบ้าน
คืนนี้ก็ตกไว้ล่ะ
ตก
โอ้
คืนนี้ก็ตก
ตกบ่ติ
เรียนใหม่กับเปียก
เอาสบายดีน้องน้องอย่างคือน้องไซลาเนาะ โดยเอาเป็นได้บ่สบายเศร้าแล้วบ่ โอ้บ่แม่นบ่น้องถวยทองบ่โอ้ โดยคิดว่าน้องไซลา
คือกันได้เนาะ
ป้าน้องโบเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้ ฝนตกบ่ว่าบ่ว่าบ่แม่พี่น้องเอ้ยบู อ้า
ฝนละตกบ่ยาว
บ่ได้หัวบ่ บ่ได้หัวเนาะ
บ่ได้หัว
ปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้หัว
อ้า ฝนตกแห้งไงนี่นะ โดดโพแล้วนี่
แกเฮ็ดหยัง สู้นำบ่
กดได้นะ
แล้ว
คักแล้วคักแล้ว เป็นละเป็นละ
ทางเฮ็ดเวียกไว้เนาะผู้พับผู้พับอยู่บ้างโต เบิ่งภาพเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะที่เว้าก็ย่านบ่ได้ยินฝนตกแฮงแฮง อันนี้นะ โอ้
โอ้ โอ้ สูตรอยู่เมืองไทยเราอ่ะ โอ้โอ้
แม่อยู่ว่าไหนฮะ
แล้วหมด
บ่รู้สึกว่ามันแล้วโพดได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ว้าน้องโบชายสิมาส่งบ้านเจ้าอยู่บ่นี่นะ
มาบ่ได้ดอกยันได้โจ๊กก่อนเลย
เบิ่งแน่ฝนนะ บลุ่มบลุ่มลงมาแห้งเลย
มันนี่ทางพี่เพียงพี่
ว้าโตอยู่ได้หันไหน
โดย
เอื้อยแบบบ่ได้มาหันเอื้อยเขาเฮือนเจ้าผูก
โอ้
แล้วก็ซัดลงมาหัน
มันลมแห้งขนาดรถจักรลงอะ ลิฟต์ตีรถจักรนะไม่รู้เลย
แม่นเนาะ มันโตแห้งเนาะ ว้าฝนตกแห้งเลย
ว้าวผมลืมได้เลย
โอ้ยไอ้ช่างเอ้ย ท้ายเลยสิมาส่งได้อยู่บ่นี่นะ เบิ่งทรงบ่รอดได้เบิ่งฝนนี่ ตกแห้งไปนี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ว้าย โทษว่าผลแล้วบานนี้
ไอ้แก้ว ซ้ายน่ะสิมาส่งเขาได้อยู่บ่นี่น่ะ บ่ได้ดอกนางว่า
ผมแห้งแล้วหรือว่า
โดยเทหัวเมื่อวานนี่
ร้อยคน
ว้าโต ซ้ายกับสิเบิดแหละ
แม่น ว่าอย่าว่าปูนใช่นะแต่สมันนะ
บนดูหาน้องโบ ซ้ายกับ มีแต่ซ้ำที่เห็น
เอ้ยมุกแล้วผลมานี่นะ
มาพ่อฟ้าพ่อฝนเนาะ
โคตรว่าเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเลย มามามาไปถึงไอ้ฝน ภาพก็อย่างมืดๆนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันเหลวพอได้นี่
ตรวจจานเลยยังไม่พูดทีแล้วแล้ว โอ้เราเห็นไวขนาด
ตรวจจ้าแท้ ถ่ายกับครึ่งครึ่งบ่เห็นอย่างเลย มืด น้องโบเปิดไฟดู
เปิดอะ ดอกไฟมันอยู่นอก
บ่เห็นอย่างเลย
จะพากันไปแข่งคนนะลูก
เพื่อให้มันต้องไป
อ้าโธ่
ตั้งใจมันเนี่ยส่งเด้อ
ปวดโปแท้ บ่รับบ่รับ
ป้ามีหยังอะนะ
เป็นจะได้ละสบายดี
โดยสบายดี
แต่น้องโบเพิ่นออกมาไปเข้าแน่มันดีเนาะ
โดย
จะได้สร้างมาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็
10 โมงแหละ
ถือว่ารวดเร็วเนาะน้องสละเพิ่น
โดย ออกมาแต่เช้า 10 โมง
โดย
โดย
โอ้
บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไม่ยังอันนี้ ไปจักงัวไปจักไปสั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เอาน้ำกันได้ ว่าตอนนี้บ่เอาน้ำ น้ำหลายเลย แล้วที่ร้านน้ำมันที่ร้านหน้า น้ำมันพวกเราผมต้องกล้า
<laughs> มีคนสามข้างในกะมีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปันกันคนละพาพุ่น ไว้เลย คนส่งปูนเฮาก็มีบัดนี้ เมื่อเช้านี้สาบได้จักพาเมื่อเช้านี้ไอ้แก้ว ว่าเมื่อเช้านี้สาบได้จักพาเมื่อเช้านี้
ยังทักเลิกกับ
โอ้คืออันนั้นอันตัวแรกนี่คือเมื่อวานนี่ไปเลย มาไวไวเนาะไวอีหลี
เริ่ม
อืม จังได๋อ้ายเมื่อคืนนี้นอนฝนบ่ได้ตกบ่แม่นง่ายบ่เปียกบ่ที่นอนน่ะ เออ ป้าลืมเอากินี่ แสดงใหม่เด้อเธอน่ะเด้อ
นี่ก็โยนได้ป่ะ เอาลงไว้นะ
<laughs> โยนลงบ่คือโยนขึ้นเลยเนาะ <laughs> เออน่ะปูนว่า โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางสามมุกดากาสิได้อันน่ะขอโตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็มาต่อกัน EP 2เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยกาเสียงบ่ทราบบ่แจ้งกับฝนมันตกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะฝนตกแฮงแฮง เดี๋ยวทางสาวมุกดากาสิแจ้งรายละเอียดเรื่องบ้านน้องโบตืมเนาะเพราะว่าบ้านน้องโบนี่ก็คือยังบ่มีงบเรื่องกระเบื้องและก็ ทาสีบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยก็ถือว่ายังขาดหลายอยู่เนาะ คือตอนนี้ก็งบมามีแต่โบกซาก แต่เรื่องกระบอกกระเบื้องก็ยังบ่มีเนาะค่ะคือว่าผู้ใหญ่ท่านใดอยากสมทบเข้ามาทางสาวมุกดาจะยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะเดี๋ยวมาหาทางน้องโบก่อนป้าเป็นไงล่ะชมวิวพุ่น
คนพี่คน
เอาแล้วบ่สบายมาชมวิวสิก็บ่อยากคักปานใดเนาะเฮ้ย <laughs> ก็ มาลุ้นเนาะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าทรายสิมาส่งให้เจ้าได้เด้อบ่คันทรายบ่มาส่งก็ต้องได้ยุติการเฮ็ดเวียกแล้ว
อันนี้นะคือพันต่อพันเปอร์เซ็นต์ยามเพิ่นมาเพราะว่าทางน่ะเรียงหู
<laughs> เพียงใด
ค่อยว่าสิสมุกเขาว่าสิให้เพิ่นไปถอกไว้อยู่พุ
ใช่
ให้น้องโบเอารถเข็นไปเข็นมา
<laughs> น้องโบไปเขียนบ่
แม่น
เจ้า
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นอยากตุ้ยหน่อยนึง
เออรู้สึกเด้
ให้เพิ่นออกกำลังกายเนาะ
บ่ขอยรู้สึกว่าเพิ่นอันนั้นเด้
ลงกับลูก
ค่าเพิ่นอันใส่น้ำเกลือไหมเด้
อ๋อ
เบรกน้ำเกลือสองถุงนะ
โดยโดย
ว่าสีใส่อยู่แล้วเด็กอะ
เอาแล้วน้ำหนักเท่าไรแล้วบัดนี้นะ
ลงหาชิปหาเดี๋ยวนี้มันได้ติดแล้วเดี๋ยวนี้
รู้สึกว่าอ
กล้าขึ้นจริง
วบอึมขึ้นเนาะบ่ทาถ้าบ่ได้พ่อน้องโบจักมื้อก็
แม่น สาม
สามมื้อบ่
แม่สามมื้อ
สามมื้อเนาะ
ขึ้นจริงขึ้นจริง
โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอวบอึมขึ้นเนาะมีน้ำมีนวลขึ้น เบ่งน้ำสโล เอาบัดนี้เนาะกับบัดนี้กับมาพ้อกัน EP 2พ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กับทางสามมุกดากับน้องโบก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ เพราะว่าทางบ้านน้องโบนี่ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่อีหล่ะเนาะนับตั้งแต่งบทางกระเบื้องก็ยังบ่มีมาเรื่องสีก็ยังบ่มีมาเนาะสีหน้าเฮือน สีเฮือนใหญ่บานประตูสีขอบบานค่าสร้างหยังก็ยังบ่มีเนาะก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย แต่ทางสามมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษนำเนาะ กะทางเฮาแล้วก็น้องโบกะขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีเด้อ